ก็ผมเองเข้าวัดประมาณปี 2528 ทำบุญเรื่อยมาจากน้อยๆก็ขยับขึ้นเรื่อยๆแต่เนื่องจากงานที่กระผมทำนะ เป็นงานที่ต้องออกต่างจังหวัดครั้งละนานๆเป็นเดือน หรือหลายเดือน แต่เมื่อมีโอกาสกลับเข้ากรุงเทพก็จะไปวัดเสมอครับ ถ้าช่วงไหนหยุดตรงกับงานผ้าป่าหรือกฐิน ก็ผมก็จะมีโอกาสทำบุญ และทำหน้าที่กัลยาณมิตร บอกบุญเรื่อยมา ที่จำได้ก็คือบุญซื้อที่ดิน 2,000 ไร่ ได้เดินชวนคนเขาทำบุญ ถ้าไกลก็จะนั่งรถเมล์ บอกเขาได้คนละ50คนคนละ100 บาท คง50 บาทมั้ง หรือมากกว่านั้นบ้าง รวมแล้วได้เป็นไร่เลยครับ ดีใจมาก เมื่อปี 2532 ได้เปลี่ยนงานใหม่ ได้เงินเดือนเยอะขึ้นมากก็จริง แต่ก็ต้องเดินทางไปกับเรือบรรทุกปลาแช่แข็ง ครั้งละประมาณ1 เดือน ทำอยู่ประมาณ10 ปี
โอ้
เพราะผมเป็นช่างเครื่องทำความเย็นครับ แต่ก็ไม่ทิ้งวัด มีโอกาสเป็นประธานรอง หล่อรูปเหมือนหลวงปู่1 กิโลกรัม กว่าๆได้สำเร็จ เป็นเจ้าภาพเสาเข็มมหาธรรมกายเจดีย์1 ต้น และสามารถบอกให้พี่ๆได้สร้างองค์พระ และบอกบุญองค์พระรวมแล้วได้100 กว่าองค์
สาธุ
ตอนบอกบุญสนุกมากเลยครับ รวมทั้งบุญสภาธรรมกายสากลและบุญอื่นๆอีก ช่วงปีพ.ศ. 2542 ลาออกจากงาน เพราะบ่อยครั้งที่กับผมมีโอกาสได้ทำบุญใหญ่ แต่ตัวเองไม่ได้อยู่ร่วมในวันงานบุญใหญ่ ขัดใจมากเลยครับ เลยออกมาซะ
ครับ
โอ้ แหมมีความตั้งใจดีอนุโมทนาด้วยนะลูกนะ บุญแรงดีๆจะลืมดูงานไปก่อนแล้วกัน
ครับ
ช่วงที่ผมว่างงาน ก็ผมก็ได้มีโอกาสมาทำหน้าที่ปกป้องพุทธศาสนาอย่างสนุกสนานครับ รถที่ใช้อยู่ก็ไม่เคยว่างเว้นจากหมู่คณะที่เดินทางเข้าวัดมาด้วยกัน ก็ผมเริ่มทำงานอีกครั้งเมื่อปี 2544 ทำบุญเต็มกำลังทุกครั้ง แต่ก็ไม่ได้ดั่งใจ เพราะมีภาระหนี้อยู่บ้าง แต่ผ้าป่าวัดละบาทไม่เคยตกบุญเลยครับ ขณะนี้กระผมเป็นห่วงคุณแม่และเตี่ย เพราะก่อนนี้เมื่อกระผมทำบุญอะไรก็จะบอกบุญคุณแม่ และพี่ๆเสมอ แม้อยู่ไกลกัน คุณแม่และพี่ๆก็จะร่วมบุญมามากบ้างน้อยบ้าง แต่มาช่วงหลังที่มีข่าว ทำให้ทุกคนรวมทั้งคุณแม่เชื่อข่าวไปด้วย ทุกคนพยายามห้ามกระผมมาตลอด จนกระผมไม่กล้าบอกบุญกับคุณแม่และพี่ๆอีกเลย ล่าสุดงานวันสลายร่างคุณยายที่3 กุมภาพันธ์ ก็ได้กัดฟันไปบอกบุญคุณแม่และพี่ๆอีกครั้ง
ครับ
เพราะไม่อยากให้ทุกคนที่เรารักเนี่ยพลาดบุญ
ครับ
30,000 วัด ในครั้งนั้นปรากฏก็ได้ผลครับ ทุกคนร่วมบุญมาหมด
โอ้
แม้ไม่มากนัก แต่ก็เป็นความสำเร็จ และความภาคภูมิใจของผม ที่ทุกคนเริ่มเข้าใจอีกครั้ง นี่เป็นยอดนักสร้างบารมีที่ สุดยอดจริงๆเลยเนี่ย ไม่มีท้อแท้ท้อถอยในการสร้างบารมีเลย โดยเฉพาะพี่ชายคนโตที่มีความตระหนี่มาก ยังได้ร่วมบุญมาถึง 1,500 บาท
โอ้
ซึ่งกับผมคิดว่ามากที่สุดในชีวิตของท่านทีเดียวอุ้ยสาธุแหม
สาธุ
ก็ผมน่ะปลื้มครับ แต่คุณแม่ดูท่านไม่ค่อยจะปลื้ม ยิ่งเตี่ยของกระผมพูดไทยได้น้อย ฟังไม่รู้เรื่อง จะรับบุญได้แค่ไหน ถึงอย่างนั้นกับผมก็ได้สร้างพระให้ท่านทั้งสอง ตั้งแต่ท่านยังมีชีวิตอยู่แต่ท่านก็ไม่ค่อยจะรู้เรื่องเท่าไหร่ กลัวว่าท่านทั้งสองจะรับบุญไม่ได้ครับ คุณแม่มีลูกทั้งหมด8 คน กระผมเป็นคนสุดท้องครับ กระผมเคยฟังจากคุณแม่แล้วว่าสมัยก่อนท่านลำบากมาก ขนาดท้องแก่ยังต้องแช่น้ำเพื่อร่อนหาเศษแร่เลี้ยงชีวิต ต้องกรีดยาง และที่สำคัญเป็นที่เกลียดชังของคุณยาย คุณยายนี่คงเป็นคุณแม่ของคุณแม่มั้ง ท่านบอกคุณยายจะแกล้งทุกอย่างเหมือนเป็นศัตรูกัน แม้กระทั่งวันแต่งงานยังโดนแกล้ง สมัยนั้นมีสวนยางเป็นร้อยไร่ คุณแม่กระเตีย ท่านทำสวนปลูกผัก คุณแม่ใช้ไม้ตีหอยทากที่ไม่กินผักมากเลยครับ คุณแม่เคยผ่าตัดบ่อยมาก ในชีวิตเกิน6 ครั้ง
โอ้โห
ผ่าตัดคอพอก2 ครั้ง ผ่าท้องอีก 2-3 ครั้ง ผ่าสะโพกขาอีก2 ครั้ง โดยใส่เหล็กระหว่างสะโพกกับขา ใส่เหล็กครั้งแรกเดินไม่ถนัดหมอบอกว่ายาวไป ไม่วัดซะให้ดีซะก่อน
ใช่
ไปผ่าอีกให้กระดูกที่ยันข้อต่อสั้นลง ค่อยดีขึ้นแต่เวลาเดินก็ยังเจ็บทรมานมาก จนได้เสียชีวิตลงเมื่อ 8 มกราคม 2546 อายุได้ 81 ปี
อ๋อ
ก็ถือว่าอายุยืนทีเดียวแหละ
ครับ
โอ้โห ผ่านสมรภูมิผ่าตัด
โอ้
หลายครั้งเนาะ
ครับ
ส่วนเตี่ยเป็นคนเฉยๆ ไม่ค่อยจะมีปัญหา มีหน้าที่ฉีดยาฆ่าแมลงในสวนผัก นี่แหละจะเป็นปัญหาแหละ ฆ่าไก่กินเป็นอาหารประจำไม่มีปัญหา นี่แหละจะเป็นปัญหาเนี่ย
โอ้
เพราะซื้อมาจากตลาดบอกว่าไม่อร่อย สู้ฆ่ากินเองไม่ได้
โอ้
หลังๆลูกๆไม่ให้ฆ่าจึงมีโอกาสทำน้อยลง ท่านได้เสียชีวิตไปก่อนหน้านี้แล้วประมาณ7 ปีครับ คือก่อนหน้าคุณแม่เสีย
ครับ
7 ปี พี่ชายคนโต อายุ61 ปี มีหุ้นส่วนโรงกลึงมีสวนยาง100 กว่าไร่ ชอบสะสมพระเครื่องพระเก่าๆ เป็นคนตระหนี่มาก ภรรยาก็ตระหนี่ ขันน้ำพลองนะ
ครับ
มีลูกสาว1 คนอายุ 27-28 ก็ตระหนี่เหมือนกัน
อ๋อ อ๋อ
ปัจจุบันพี่ชายเป็นโรคไต ต้องล้างไตทุกอาทิตย์ ก็ผมขอกราบเรียนถามว่า เตียกับแม่ ตายแล้วไปไหน บุญองค์พระที่กับผมสร้างให้เตียท่านจะได้รับหรือไม่คือสร้างให้ เพราะท่านอนุโมทนาบุญไม่เป็น บุญที่สร้างองค์พระคุณแม่รวมทั้งที่ท่านร่วมบุญมาด้วยเนี่ย จะช่วยท่านไปสู่สุคติไหมครับ ทำไมคุณแม่จึงถูกผ่าตัดบ่อยมาก เป็นกรรมอะไรจึงทำให้แม่ต้องถูกยายแกล้งมาตลอด
ครับ
พี่ชายคนโตทำกรรมอะไรไว้ครับจึงต้องเป็นโรคไตแบบนี้ ก็ผมทำกรรมอะไรมาครับจึงทำงานไม่อยู่กับที่ มันก็แล้วแต่เราเนาะ บังเอิญเรามีขาซะด้วย
ครับ
บุญอันใดที่จะทำให้ท่านทั้งสองมีความสุขดีครับว่ากันไปเลย วันนี้กระชับหน่อย เตี่ย ตอนใกล้จะตายเนี่ย ท่านเห็นกรรมนิมิตเป็นไก่ที่เคยฆ่า จิตท่านก็ไม่ผ่องใส จึงไปเกิดเป็นไก่
ว้าว
และก็ถูกเจ้าของก็เชือดมาหลายครั้งแล้ว
อ๋อ
ตอนนี้ก็ยังเป็นไก่อยู่
โอ้
กรรมยังหนามาก โดยเฉพาะโมหะเนี่ยครอบงำมาก
ครับ
เพราะฉะนั้นความรู้สึกตอนนี้เนี่ย ก็ยังเป็นไก่ คือไก่นี่รู้สึกอย่างไร
ครับ
ไก่ถ้ากรรมหนักอยู่เนี่ยจะรู้สึกว่า
ครับ
เป็นไก่
ครับ ครับ
เอามาน่าศึกษานะ
ครับใช่
แต่หลวงพ่อว่าเราไม่ค่อยคิดกันหรอกว่าไก่รู้สึกไง
ไม่ได้คิด ครับ
เคยคิดไหม
ไม่เคยครับ
ถ้ากรรมมันหนักมันก็คิดเป็นไก่
อ๋อ
ถ้าจะหมดกรรมจากไก่มันคิดอีกอย่างนะ
อ๋อ
เห็นไหมถ้าไม่บอกเขาไม่รู้เห็นไหม
ครับ
มันสู้ฝันในฝันไม่ได้
ครับ
คุณเตี่ยท่านก็เลยรู้สึกเป็นไก่ เมื่อเห็นคนก็ยังไม่ได้คิดอะไรเพราะโมหะยังหุ้มหนาอยู่
อ๋อ
ให้กินอะไรก็กิน แล้วก็ พอคนไล่จับก็ตกใจกลัว
ครับ
โดนจับเชือกก็เจ็บทุกข์ทรมาน แล้วก็ นึกแต่ไก่ไก่นั่นแหละ
อ๋อ
เพราะเป็นไก่ให้นึกเรื่องอะไร
ครับ ครับ
ไก่นึกเรื่องหุ้นได้ไหม
ไม่ไม่ได้ครับ
หุ้นหวยมวยมานึกไม่ออก
ครับ
ก็เลยไปเกิดเป็นไก่ต่อไป
อ๋อ
บุญที่ส่งไปเนี่ย ก็ไปคอยก่อน
ครับ
แต่ว่าถึงอย่างไรก็ผ่อนหนักเป็นเบานะลูกนะ
ครับ
ทำไปเรื่อยๆแหละ เดี๋ยวหนักเป็นเบาเบาเบาไป พอท่านหมดอารมณ์ที่จะเป็นไก่เนี่ยท่านจะรู้สึกด้วยท่านเองเวลาบุญเยอะๆขึ้น
ครับ
โมหะบางลงไปกรรมบาง ส่วนแม่ตายแล้วไปอยู่ชั้นจตุมหาราชิกา ไปเกิดเป็นเทพธิดาสายคนธรรพ์
อ๋อ
มีวิมานเป็นทอง
ครับ
แต่ก็ยังไม่สวยเท่าไหร่ เพราะบุญที่สร้างพระไปให้ และบุญที่ ลูกชวนท่านทำนะ ที่ผ่าตัดบ่อยๆเพราะกรรมปัจจุบันเป็นหลัก
อ๋อ
เป็นหลักเลย เป็นกรรมฆ่าสัตว์
ครับ
ตัวเล็กตัวน้อยอะไรต่างๆเป็นต้นเป็นอาจินกรรม
ครับ
ทำบ่อยๆมันก็สั่งสม ทำให้ไปดูดกรรมปาณาติบาตในอดีต
ครับ
ทำให้ ต้องผ่าตัดกันบ่อยๆกรรมปานาปัจจุบันเนี่ย มันไปดูดกรรมปานาในอดีต
ครับ
ที่ถูกยายแกล้งตลอดก็เพราะว่าในอดีตชาติ เคยเกิดเป็นเพื่อนผู้หญิงกัน เป็นเพื่อนกันแต่เป็นผู้หญิง
ครับ
แต่ไปชอบชายหนุ่มคนเดียวกัน
อ๋อ
ปรากฏว่า ชายหนุ่มนั้นมาชอบ แม่
อ๋อ
ในชาตินี้เนี่ย
ครับ
ยายในชาตินั้นก็โกรธ เพื่อนสาวในชาตินั้นคือแม่ในชาตินี้ เลยโกรธข้ามชาติ
อ๋อ
มันมีเชื้อเพราะได้แกล้งๆหน่อยรู้สึกจะมัน
อ๋อ
สบายใจถ้าไม่แกล้งแล้วอึดอัด
อ๋อ
เพราะนั้นเวลาอึดอัดก็เลยต้องเอาอึดออก
อ๋อ
จะเอาอึดออกได้ก็ต้องแกล้งกัน
อ๋อ
เพราะนั้น ตอนนี้ ก็เป็นเรื่องของวิบากกรรมที่ติดตัวแม่มา
ครับ
บันดาลให้ยายเนี่ย เกิดความรู้สึกอยากจะทำอย่างนั้น
ครับ
พี่ชายเป็นโรคไตต้องล้างไตเพราะกรรมในอดีตและปัจจุบัน กรรมในอดีตก็เป็นพ่อค้าที่ หน้าเลือด มักจะโชว์แต่ของดีเอาไว้ข้างบน
ครับ
แต่ละขายของไม่ดีที่อยู่ข้างล่าง
อ๋อ
บางทีก็โกงตาช่างนี่ในอดีตนะ
ครับ
เป็นต้น ส่วนกรรมปัจจุบันก็คือกรรมตนีนะความตระหนี่
อ๋อ
สองกรรมมารวมกันก็เลยทำให้เป็นโรคไต จะแก้ไขได้ก็จะต้องละความตระหนี่ และต้องทำการค้าอย่างซื่อสัตย์ รวมทั้งต้องหมั่นสั่งสมบุญให้มากๆทั้งทานศีลภาวนา หนักก็จะเป็นเบา
ครับ
ถ้าเบาก็จะหาย ถ้าตายก็ไปดี
ครับ
อย่างใดอย่างหนึ่ง ที่ทำงานไม่อยู่กับที่นะ เพราะว่าขาดมหาทานบารมี แล้วก็ปัญญาบารมี คือความรู้น้อย เมื่อขาดทานบารมีเนี่ยมันก็เลือกงานไม่ได้
ครับ
ขาดทานบารมีก็ต้องอยู่ใน จุดที่กำลัง บุญที่พอมีอยู่นั้นได้ศึกษา เรื่องราวที่พอจะเลี้ยงชีพได้
ครับ
เพราะนั้นก็ต้องเปลี่ยนไปเปลี่ยนมากันอยู่เรื่อยๆอย่างนี้แหละ ให้ทำบุญทุกบุญโดยเฉพาะปฏิบัติธรรม เมื่อใดเข้าถึงพระธรรมกาย ก็จะไปช่วย ทั้งเตี่ยทั้งแม่ทั้งใครๆได้นะลูกนะ
ครับ
เมื่อช่วยตัวเองได้นี่ก็เป็น case study ของ ลูกผู้มีบุญ ซึ่ง รัก ในการสร้างบารมีดีเหลือเกิน ครูแม่ใหญ่ในปลื้มใจในการสร้างบารมี แล้วก็ เป็นผู้นำบุญเป็นยอดกัลยาณมิตร เป็นลูกที่มีความกตัญญูต่อพ่อต่อแม่ อย่างนี้หายากอดทนสร้างบารมีต่อไปนะลูกนะ ภพชาติต่อไปชีวิตของเราจะดีกว่านี้ มากมายทีเดียวแหละ ละโลกแล้วเราก็จะได้ ไปอยู่สุคติโลกสวรรค์
ครับ
โดยเฉพาะเป้าหมายที่จะไปดุสิตบุรี
ครับ
ต้องสร้างบารมีให้เยอะๆนะลูกนะต้องปฏิบัติธรรมให้เข้าถึงธรรมกายให้ได้